สวัสดีทุกคนที่ติดตามวันนี้น้องจะมาต่อผมเนาะ ผมน้อยแล้วก็อยากโศก เดี๋ยวเราก็จะนี่มาต่อกันต่อสามชั้นนะ ของเราก็ไม่แพงนะคะ ชั้นละสี่ร้อยนะคะยาวแค่นี้ผมธรรมชาตินะ อยากโศกนิดๆเพราะว่าเข้ากับผมเขาพอดีเนี่ยชั้นละสี่ร้อยยาวนะคะเนี่ย ถ้าเป็นผมอยากโศกก็จะดูไม่แพงมากนี่ผมแท้นะคะเดี๋ยวเราจะมาต่อกันนะคะสามชั้น เราจะต่อเป็นกราวซิลิโคนนะคะ เพราะลูกค้าที่ชอบซิลิโคนนะ อันนี้ดูก่อนนะว่า แบบนี้เดี๋ยวต่อไปสวยแบบไหน เดี๋ยวเรามาดูกัน ของเราจะต่อโค้งนะฮะ โค้งตามเส้นผม ต่อเป็นตัวยูเลยของเรานะ ข้างหน้านี่ไม่เอาใช่ไหม เอาแค่หลังหูนะ เอาแค่หลังหูมา นี่เราการต่อของเราเราก็จะต่อให้ ให้ให้ยันข้างล่างเลย ถ้าเราต่อข้างบนมันก็จะตลกเนาะ อันนี้เราก็จะต่ออย่างนี้มันไม่สวย มันก็เหมือนข้างล่างมีผมเยอะ นี่เดี๋ยวดูกันนะคะ นี่ต่อจากหลังหูอันนี้ไม่เอาเขายุ่ง การแบ่งผมเราก็ต้องแบ่งอย่างนี้นะทุกคน อันนี้ยังต่ออยู่เพราะว่าผมมีเอง โอเค ผมแท้ด้วยนะคะ แล้วผมของเราจะไม่มียัดไส้ของเราจะมี ยาวเสมอตลอดเลย อันนี้เราก็จะแบ่ง เราจะเอาไว้แค่นี้แหละ เราก็แบ่งแล้ว เราก็จะไว้แค่นี้ เราไว้เยอะไม่ได้เยอะ แล้วก็เดี๋ยวพอ พอเราต่อข้างบนข้างล่างมันก็เหลือเยอะมันก็ไม่สวยนะคะ การต่อ เสียงใครร้องน้องแมว อ่านั่งพิงเลยค่ะ เสร็จไล่เสร็จนาก็จะสวยกันแล้วเนี่ย โอเค ไหนคุณลูกค้าหยิบผ้าให้ผืนนี้ สีชมพูนั่นน่ะ ใช้คุณลูกค้าเลย เนี่ยผมของเราจะไม่มียัดไส้เลยค่ะ มันได้เข้ากับตัวเอง ถ้าไม่ตรงมันก็ไม่เข้าหรอก เอาหยกโศกนิดๆ เราก็จะไล่โค้งจากนี้เลย เป็นไซส์มานี่เลยนะคะ เป็นตัวยูเลย เราจะเอาท่อโตเนี่ย เราไม่มียัดไส้นะเนี่ย ผมของเราแท้ๆเลยค่ะ การต่อของเราก็ ตัดปลายออกนิดนึงให้มันเสมอนะคะ นี่เราก็จะมายิงซิลิโคนกัน ก็ดูแลไม่ยากนะ ค่อยๆดูแล เพราะว่านี่เขาก็ มัดผมอยู่แล้วไม่ค่อย ไม่ค่อยปล่อยผม อันนี้เราก็จะมายิงอย่างนี้นะ นี่ ยิงให้เข้ากับเส้นผมนี้เลย เปิดน้ำให้หน่อยดิ อันนี้พอเรานั่นเสร็จ เราก็ยิงให้ ให้มันดูหนานะ แล้วก็เนียนนะคะ พอนั้นเสร็จให้ให้หายร้อนสักนิดหนึ่ง แล้วเราก็เอานิ้วแต้มน้ำนะคะ ทุกคน นิ้วแต้มน้ำแล้วเราก็ไปบี้ เราจะทำให้เนียนแล้วสวย มันจะไม่เป็นขุยนะคะ นี่ก็ยาวยันออกพรรษาเลยเนี่ย ต่อใช่ไหม เดี๋ยวโน่นหน้านี่ก็เนี่ย พอนั่นเสร็จ เห็นไหม เราจะบี้ให้หัวไม่มีต่อเลย ให้เสมอเลยเนี่ย ผมจะได้ไม่หลุดออกมานะคะ ปิดหัวปิดท้ายด้วยค่ะ เราก็จะแยกนิดๆเราจะไม่ให้ติดกันจนเกิน เพราะว่าเวลาลูกค้าสระผมบางทีไม่ได้แยกเนี่ยสวยนะคะโหยาวเยอะเลยคุณเสือ ก็มีมาต่อร้านนี้แหละ ไม่ได้ไปที่อื่นละ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีร้านต่อแล้วเนาะ น้อยลง ผมหายากกัน นี่เราก็จะเว้นวรรคแค่นี้นะคะ ดูนะคะ เราจะไม่ให้ติดจนเกินไป เดี๋ยวเราเวลาชั้นสองเราก็ตามไซส์ มันจะได้ไม่ติดกันเวลาเราสระ เพราะบางคนก็ไม่ได้หวีผมแบบนั่นไง หวีไปเลยลืมตัวเงี้ย พอมันติดกันแล้วมันก็จะเปื่อย ก็จะแนะนำลูกค้าว่า เวลาใส่ทรีทเมนต์เวลาสระ ก็อย่า อย่าใส่ตรงข้อที่เราต่อ เพราะว่ามันจะไปลบล้างกันได้ คนนี้ก็จะต่อเกินคุ้มเลยค่ะ ทิ้งนาน โอเค เนี่ยอย่างนี้ เดี๋ยวเรารอบสองเราก็เลย เพราะเราจะใช้ช่อใหญ่ มันจะได้เนื้อเยอะกว่า เราก็ต้องมาตัดให้เสมอกันนะคะ โทษ เดี๋ยวว่าต่อมาแล้วจะสวยแค่ไหน เราก็จับผมด้านในให้ดูเยอะหน่อย น้อยเกินนะเดี๋ยวจะขาดลงมาด้วย เพราะผมลูกค้าจะเส้นเล็กนะ แล้วก็นิ้วแต้มน้ำนะคะ เราก็แตะดูว่า นั่นอย่างสักพักหนึ่งไปงั้นจะติดนิ้วเรามาด้วย เพราะบางบางครั้งซิลิโคนก็ติดมือไปเยอะเลย เพราะจะเหนียว ต่อเป็นปุ่มยาวหน่อยก็ได้นะ อันนี้ตรงนี้เราติดเส้นของเส้นเราก็ต้องตัดออกเลยนะ เดี๋ยวลูกค้าจะไปหวียาก โอเค เดี๋ยวเรานั่นชั้นแล้วค่อยมาดูกันหยุดกันหยุดกัน นี้เราก็ต่อด้านข้างแล้วนะคะ แล้วก็ปุ่มใหญ่เลยยาวนิด แล้วก็ปิดหัวปิดท้ายนะคะ ดูนะคะนี่เราก็หมุน เพราะจะไปเอาถึงนี่ไม่ได้เขาหวีลำบาก เราก็ต้องต่อจากนี้มาไล่ไซส์นะคะ อันนี้จะเสร็จแล้วชั้นหนึ่ง แล้วก็ชั้นสอง ชั้นสาม แต่ผมนี่มัน มันเป็นผมที่ไม่มีสั้นเลย มียาวล้วนๆ มันก็เลยได้เนื้อเยอะ ได้ผมเยอะค่ะ เพราะผมเราจะสาวไส้ในออกแล้ว การต่อของเราชั้นละสี่ร้อยไม่แพงนะคะ ผม ธรรมชาติเลยนี้ ตรงก็มี แต่นี้ผมเขาอยากตกเราก็ต้องใช้แบบไอ้นี่หน่อยโหยังไม่แห้งซิลิโคนนี่ไม่ได้เรื่อง นั่นนิดนึงอึ๊บ เอาละค่ะยิงเยอะไปหน่อยแล้วก็เลยแห้งช้าอันนี้เราก็บี้บี้บี้นะฮะ บี้ให้เสมอ พอไม่เสมอเราก็ยิงอีกรอบนึง เอานี้ถูอย่างนี้นะทุกคนให้มันเสมอ แล้วก็เอามือชุบน้ำแล้วเราก็มาบี้อีกเหมือนเดิม ทำอย่างเงี้ยทุกช่อทุกช่อนะฮะ ให้มันปิดหัวนี่ให้มิด เราก็ช่วยกันนั่นได้ แต่ต้องให้เย็นหน่อยก่อนเพราะร้อนเลยแล้วเราบี้ไปแล้วมันก็จะกลายเป็นติดมือค่ะ นี่เรามาดูกันเลย อันนี้ก็เสร็จไปชั้นแล้วนะคะเยอะนะคะได้เยอะนะคะเนี่ยได้เนื้อเยอะอันนี้เราก็จะมาต่อชั้นสองแล้วนะคะ ผมเข้ากันพอดีเลย เส้นมาม่า <laughs> อันนี้เราก็ออกหน่อย อันนี้เราก็จะยิงตรงนี้เลยนะนี่ จะยิงเหมือนกันทุกชั้นแต่เราจะไล่เฉียงไง เราจะไล่จาก หูไปเป็นเฉียงเราจะแบ่งผมเฉียงอย่างนี้ให้เป็นตัว ตัว ยู ถ้ายาวมากก็เป็นตัว วี นะฮะ ดูกันนะคะ ร้านนี้ยังรับต่อตลอดค่ะไม่เลิก เพราะผมมีตลอด ผมเราแท้เราจองไว้จองไว้เป็นปีสองปี หันมาตรงนี้หน่อยนะคะลูกค้าค่ะ เราจองไว้สองปีสามปีแล้วเวลานั้นก็มา ซื้อค่ะนี่ เราก็ต่อ อันนี้จะได้เนื้อเยอะเพราะว่า ของเราจะไม่มียัดไส้เลยเนื้อ ผมยาวล้วนๆเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวต้องมีคนแซวเนี่ยต่อไป <laughs> เราก็ยิงตรงนี้นะคะ นี่ เวลาเรานั่นมาไม่ต้องการให้นั่นเราก็สาวดู เพราะถ้ามันมีติดผมสั้นเราก็ออกเราต้องตัดที่ปลายเสมอนะ นี่เราจะยิงเห็นป่ะช่องตามช่องกันตามหว่างของเขาอ่ะ มันจะทำให้ผมไม่พันกันแล้วก็ไม่ติด ถ้าเราต่อยาวพืชไปเลยติดกันเกินนี่เราก็จะต่อจังหวะนี้ช่องช่อง แล้วทำให้ผมไม่พันกัน แล้วลูกค้าไม่ต้องไปนั่งแกะ แล้วเราก็ม้วนให้สวย พอมันเงาได้เพราะว่าเราแต้มน้ำแล้วก็ไอ้นี่นั่นอีกที ทำสองรอบนะคะ แค่นี้แหละค่ะ นี่ก็ทำไปเลยทั้งหัวนี่ค่ะไล่เลย อันนี้ก็ชั้นสุดท้ายแล้วนะคะ ชั้นสามแล้วค่ะ นี่ค่ะ อึ๊บ
สมัครนะก็เจ็ดสิบแล้วนะ เขาก็ฉีด
ไวนะ
ฉีดเต็มซ่องเข้มแล้วเขาก็ฉีดวัคซีนซ่องต้องเข้มครบเมื่อวันนี้วันที่สิบสองไอ้นุชไอ้เมนไอ้ก๊อฟฉีดทุกวัน
อันนี้แล้วก็ชั้นสามแล้วนะคะ ชั้นสุดท้ายแล้ว เราต่อต้องการให้ตรงกลางมันเยอะๆได้ดูหนาๆเดี๋ยวเราก็จะหนีบกันว่าสวยขนาดไหน เพราะลูกค้ามาไม่ได้เราไม่ได้หนีบก่อน หนีบที่หลัง เงาสวยนะคะนี่ อันนี้ผมน้อยเราก็เลยใช้ช่อใหญ่หน่อยจะได้ดูผมเยอะๆ ได้เนื้อเยอะๆหน่อย แล้วก็จับอันนี้ให้เสมอกันนะนี่ มาสวยนี่ตลอดแหละ ร้านนี้ ราคากันเองไม่แพงค่ะ เราจะเว้นหน่อยเราไม่ให้ติดจนเกินนะเราก็ยิงเข้าไปในนี้ข้างในเลย มันจะได้ปิดหัวนะ เราก็ให้แห้งนิดหนึ่ง ไม่งั้นมันยังร้อนอยู่มันจะติดมือนะ เดี๋ยวเราให้เสร็จแถวแล้วเรามาดูกันใหม่นะคะ แล้วนะคะ ได้เยอะเลยค่ะเนี่ย เดี๋ยวเราไปหนีบกันก่อนนะ เซตกันก่อนว่าสวยค่ะ มาค่ะ คุณขา โอ้โห เมื่อย อันนี้เราก็ใส่กันร้อนได้เพราะว่าเราใช้ผมแท้ต่อนะคะ ทำความรถนะ ร้านนี้ใช้ของดีๆให้ทั้งนั้นราคาแต่ไม่แพงราคา อย่าใจคนจน จับหลอน <laughs> หอมไหม หอมดี นี่สวยเลยนะคะเนี่ยเห็นไหม ต่อแล้วเหมือนจริงเลย เมื่อกี้มาแบบแหว่งแหว่งหัวพอเรานั่นเสร็จถ้าช่วงนี้นั่น เราก็จะสับตรงปลายผมของเขาให้ให้รับกับของเรานะ เดี๋ยวดูการหนีบหนีบเราจะไปหนีบตรงนี้ไม่ได้นะคะ ตรงปุ่มนะที่เราต่อนะคะ ถ้าหนีบแล้วเดี๋ยวมันจะละลายไปเลย นี่เราก็ค่อยๆแบ่ง อันนี้ผมน้อยก็เขาต้องการให้ปุ่มใหญ่นิดนึง จะได้ผมเยอะๆ โอ้ยเมื่อยก้น <laughs> ยืนนาน นี่เราหนีบ ถ้าเราหนีบปุ๊บ เราจะไปหนีบตรงนี้นะ เราก็เว้นตรงนั้นเป็น เป็นที่เราต่อไว้ เราก็ขยับมาหน่อยนึง ไม่งั้นเดี๋ยวไปหนีบโดน ละลายหมดค่ะ ค่อยๆหนีบ ค่อยๆจับทีละช่อ อันนี้ก็สามชั้น สามชั้นก็คิดไปพันสองค่ะ ผมสวยนะคะ พันสองก็สวยที่นี่นะคะ ผมแท้ด้วย ไม่แพง นี่สวยเลยค่ะ ยาวสวยเลย แล้วต่อธรรมชาติมาก แล้วค่อยๆหนีบ แล้วก็ค่อยๆค่อยๆ เราจะไปหนีบโดนปุ่ม เราก็จะหนีบอย่างเงี้ยทั้งหัว ผมค่อนข้างจะทำบ่อยอยู่ ลองกดเป็นของไอ้นี่บ้างสิ ยี่ห้อบีเงียนเนี่ย ผมนุ่มดีแล้วไม่มีสารเคมีเลย อืม ผมจะได้ไม่เสีย อันนี้ก็ แล้วก็หนีบเหมือนกันทุกช่อนะ แล้วก็ค่อยๆขยับ อย่าไปให้โดน โดนแล้วละลายหมดเลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จกันนะคะ กัน อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ สวยเลยไหมคะ เหมือนจริงเลย เมื่อกี้มาจะดูนั่น เดี๋ยวเราก็เล็มปลายนิดนึง เห็นไหมคะ เสร็จแล้ว สวยเลยค่ะที่เราต่อ เสมอไหมคะ จากมาเมื่อกี้แบบฟูฟ่อง ขาดกรอนค่ะ ผมน้อย อันนี้สวยไปเลย เดี๋ยวเราก็เอาตรงปลายนิดนึง เก็บปลายนิดนึงนะคะ ใครสนใจก็มานะคะ ผมหยิกก็มี ต่อให้ดูผมเยอะ มีหลายราคาให้เลือกนะคะ นี่เราก็เอาปลายออกนิดนึง เพราะนี่มันเป็นผมแท้มันจะซอยแล้วไม่เป็นไร นี่เราต่อเยอะเลยต่อไล่ อันนี้เราก็เล็มปลายที่มันวางที่มันเลยมาให้เสร็จ ข้างหน้าไม่ต้องใช่ไหม
อืม ใช่อันนี้ว่าเปล่า
เขาชอบรวบ อันนี้ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวดูนะคะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วสวยเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ถูกใจไหมดูดิ เดี๋ยวดูให้ดูหน้าก่อน อันนี้พอต่อแล้วสวยเลยไหมคะ เมื่อกี้ก็ตอนมามันจะดูสั้นๆ แล้วก็ไม่เหมาะ นี่พอดีเลยไหม ต่อแล้วเหมือนแท้เลยไหมคะ อืม เหมือนผมเราเอง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ สนใจก็มาได้ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวยเลย ยืนหน่อยดิ เห็นไหมคะ สวยเลยค่ะ สวยกลับบ้านเลยค่ะ เหมือนผมเราเองเลย
เดี๋ยวนี้มันก็ชอบไป
อืม